ก็ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราก็มาอยู่ที่อุบลแล้วก็หาคลินิกที่จะดูแลผิวหน้าเราก็มีรุ่นน้องที่แนะนำแนะนำคลินิกนี้เลยค่ะเริ่มต้นตั้งแต่มาดูแลเรื่องสิวนะคะจนมาถึงเรื่องอ่ายกกระชับโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้วางใจมากเพราะว่าที่นี่ดูแลดีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมคุณหมอนะคะที่ทีมคุณหมอเริ่มแรกเป็นหมอทิติมาค่ะที่ให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะให้คำแนะนำดีมากนะคะดูแลทุกอย่างเลยจนมาถึงน้องพนักงานค่ะก็คือใส่ใจเราเหมือนแบบญาติพี่น้องนะคะดูแลทุกอย่างทำสารทุกข์สุขดิบแล้วก็มีความสุภาพมีความเป็นกันเองค่ะในส่วนของบรรยากาศคลินิกก็จะสะอาดสะอ้านค่ะสวยงามแล้วก็มีเครื่องมือมีเครื่องที่ทันสมัยนะคะก็ไว้วางใจมากก็รักษาที่นี่มาทั้งดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายมาน่าจะห้าปีแล้วค่ะ รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากนะคะที่คลินิกเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้โดยมีฐานลูกค้าที่น่ารักแล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เพราะว่าคลินิกทิติมาให้การบริการเป็นอย่างดีนะคะก็อยากจะขอให้คลินิกทิติมานะคะอยู่คู่กับชาวอุบลไปนานๆเลยค่ะเพราะว่าหมอก็จะแนะนำเพื่อนๆมารักษาที่นี่ค่ะ
ว้าว